คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับผม อ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะพี่ๆนะฝากกดถูกใจฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมาวันนี้เรามาเล่นกันนะครับผมสำหรับ Mahjong สองกันนะพี่ๆนะเหมือนเดิมนะครับผมทุนมาที่สามร้อยบาทนะครับผม
可以看到你的牌了哦。
อ่า ไปไปลุยกันหน่อยแล้วกันนะครับผมเบ็ดสิบบาทกันไปเลยนะพี่ๆนะ
快点吧，我等的花都谢了。
มามาเรามา จัดเบ็ดสิบบาทกันหน่อยนะครับผม สำหรับใครที่เล่นไม่เป็นนะครับผมก็เรามีเปอร์เซ็นต์ให้ดูอยู่แล้วนะครับผมพี่ๆอ่าเราต้องดูสูตรก่อนเข้าไปเล่นทุกครั้งนะใครที่ยังไม่ได้รับสูตรนะครับผมอย่าลืมไปกดลิงก์รับสูตรฟรีด้วยนะครับผมตรงใต้คอมเมนต์เลยนะอ่าผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับผม
东园一点红。二条，前兆。二条，
อ่ะมาดูกันว่าทุนสามร้อยบาทเบ็ดสิบบาทจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้โหไม่มานะสำหรับ
二条，
scatter นะครับผม
五条，
อ่ะยังไหลต่อนะครับผมยังพอได้ลุ้นนะอีกแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม
东园一点红。
มาหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโอ้โหไม่มานะเสียดายจัดเลย อ่ะไปกันนะครับผมก็ยังได้กำไรมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะอ่ะก็ขอลั่นอีกสักสิบหมุนแล้วกัน ต้องใช้สูตรด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าจะเล่นเวลาไหนก็เล่นได้นะพี่นะอ่าต้องดูสูตรด้วยเวลาที่เราจะไปเล่นเราก็ไปดูสูตรก่อนนะครับผมว่าเกมไหนเล่นได้นี่ไงล่ะได้ไหมล่ะ เออมา มาแล้วนะครับผมไม่เจ็บไม่จำก็ต้องซ้ำกันอีกทีนะย้ำเบ็ดสิบก็ลั่นมาเลยนะครับผม ไปลุยกันสำหรับสิบหมุนฟรีนะพี่พี่นะอ่าไปเริ่มกันเลยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากสมัครเล่นตามนะครับผมเราก็มีหน้าสมัครให้นะครับผมพี่สามารถไปสมัครได้ฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผมสามารถไปสมัครดูหน้าเล่นกันก่อนได้เลย โอ้โห scatter มึงจะไหลทิ้งหมดเลยเหรอเอาดีๆ
二条，
เออลั่นหน่อย
前兆。
มาท้ายพายุหน่อยโอ้โหไหลทิ้งไปไม่ต่ำกว่าแปดหมุนนะเนี่ย อ่ะก็ยังพอได้อยู่นะครับผมไปเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายละ
八筒，
อืมยังไม่มา
东园一点红。
เอา สวยๆไป
二条，
อืมลั่นลั่นไปเกือบพันแล้วเนี่ยดอกนี้โอ้โหมาว่ะหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อืมเป็น super mega นะครับผมหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่บาท อ่าไปไรก็ไปต่อเดี๋ยวขยับ bet แล้วกันนะครับผมไปเล่นสัก bet ยี่สิบโอ้โหรางวัลรวมได้มาพันแปดเลยนะ อ่า มาถือว่ามาดีนะครับผมอ่าเดี๋ยวขยับ bet ให้ละกัน Mahjong สองนะครับผมดูดีๆนะพี่นะไม่ใช่
二条，
Mahjong หนึ่งนะครับผม Mahjong สองนะอ่าอยู่ค่าย พี จี นะครับผมใครที่จะไปเล่นตามเนี่ย ไป bet ยี่สิบลั่นๆหน่อยแล้วกัน
好歹让我吃一个嘛。
อืมความโลภเข้าครอบงำนะครับผมอยากได้กำไรที่มากขึ้นก็ปกตินะครับผมเพิ่ม bet เออ ใช้เงินแก้ปัญหานะครับผมแล้วมาไวนะครับผมจัด scatter ไปเลย แล้วเป็น bet ยี่สิบด้วยนะ เออมาดิ
东园一点红，五条，
มาดิ แล้ว bet ยี่สิบด้วย อือสามร้อยเก้าสิบสี่บาทพอเดิมไปก่อน อ่ะไปไหลต่อนะครับผม อย่าลืมนะครับผมไปรับสูตรกันด้วยนะอ่าแจกให้เฉพาะพี่ๆที่ดูกันอยู่ในคลิปเท่านั้นนะครับผม
二条，全中。
ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปดูที่คอมเมนต์นะพี่นะอ่าเราปักลิงก์ไว้ให้อยู่แล้วนะครับผมไปรับกันได้ฟรีเลย ดูดีๆด้วยนะครับผมต้องเป็นช่องของผมเท่านั้นนะอ่าต้องเป็นบิ๊กบูมเท่านั้นนะครับผมถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่นะ อ่าก็พวกขยันเม้นก็เม้นกันบานเลยนะครับผม ดูดีๆด้วย อ่าไป bet ยี่สิบนะครับผมยังไม่ลั่นเลยนะ อ่าต้องลั่นบ้างแหละ อืมเดี๋ยวอีกสี่หมุน
二条，
เอาไปต่อ
五条，
ไปต่อ
哈哈，全中！
อุ้ยโอ้โหสองร้อยสี่สิบเองเหรอ
二条，
เออร้อยยี่สิบบาท โอ้โหก้อนโตสี่ร้อยสี่สิบบาทเนี่ยรางวัลรวมปลาไปพันสี่แล้วนะ มา
五条，
ไปหน่อยไปหน่อยขยับกันหน่อย
二条，东园一点红，
สวย
八万。
ให้มันได้อย่างนั้นเออ อ่ะอีกสองหมุนนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลั่นกันสัก bet ห้าสิบไม่งั้นก็หนึ่งร้อยนะอ่าสักสิบหมุนแล้วกัน
二条，五条，二条，
เล่นแป๊บๆก็โอเคแล้วนะครับผมกำไรเยอะแล้วนะทุนมาแค่สามร้อยเองนะพี่ๆอ่าใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปก็จะรู้นะครับผมว่าทุนมาที่เท่าไหร่นะ อ่ะรางวัลรวมก็อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหกบาทนะครับผมมาขอลั่น bet หนักๆสักนิดนึงแล้วกัน
二条，
เอาใจพี่ๆกันหน่อย
五条，哈哈，全中。
อุ้ย
东园一点红，
อุ้ยไหลนอกก็ไม่ธรรมดา อืมมาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปขยับเล่นสัก bet แปดสิบแล้วกันนะ อ่าขอลั่น bet แปดสิบสักสิบหมดแล้วกัน
二条，
ไป ลุยกัน
哈哈，全中！
อื
二条，
อืม
五条，
สวยสวยไป มันต้องอย่างนั้นดิครับผม
五条，
มา
二条，
เออ เอาว่ะ ไม่ต้องเอาหรอกสแกตตรง scatter นะครับผม จัดไหลนอกไป super mega สี่พันหกร้อยห้าสิบหก บาทนะ โอ้โห ไป หมุนกันต่อ
二条，
ไหลนอกเอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม
五条，
ถ้าเปอร์เซ็นต์ที่เราแนะนำนะครับผม สำหรับใครที่อยากไปดูสูตรนะ แนะนำที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม ต่ำกว่านั้นไม่ต้องไปเล่นนะพี่นะ เพราะว่าเป็นเกมที่เล่นยังไงก็ไม่แตกนะครับผม เล่นยังไงก็เสียเหมือนที่เราไปเล่นกันนั่นแหละ
二条，
อ่า แนะนำให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับผม
五条，
รับรองว่ากำไรอย่างนี้แน่นอน เออ สามพันกว่าบาทแล้ว scatter มาหนึ่งตัวแล้ววายมาขนาดนี้ อุ้ย
五条。
โอ้โห ไม่ต้องมาก็ได้นะครับผม สำหรับ scatter นะ ขอดอกนี้ก็พอ โอ้โห จัดไปนะครับผม เงินรางวัล super mega หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสี่สิบ บาท โอ้โห สวยๆว่ะ วันนี้ วันนี้เรามันเป็นวันของเรา อ่ะ อีกหนึ่งหมุนแล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Mahjong สองนะพี่ๆนะ ใครที่อยากติดตามเกมอื่นนะครับผม ก็ติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับผม ในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม ไปรับสูตรฟรี ไปสมัครหน้าเล่นฟรี และไปเข้ากลุ่มสอนเล่นให้ฟรีได้ด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์นะพี่ๆนะ อ่า ในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม